ทุกคนดูนะ อ่ะวันที่สายด่วนรัฐบาลแตก3ตัวงวดแรกคนดู 1,800 เลขเข้า คนดู 1,800 เลขเข้าคนยังไม่เป็นที่รู้จัก อ่ะงวดที่2คนดู 13,000 261 216 เลขเข้า อ่ะ 13,000 นะอ่ะงวดที่สุดท้ายงวดสุดท้ายที่สุดท้าย 34,000 กำลังดี750อ่ะ แต่พองวดที่4คนดูแสนคนหลุด ก็มันคนดูเยอะอะ คนดูเยอะคนเล่นเยอะ คนรู้จักเราเยอะ คนคาดหวังเยอะดวงฉันอาจจะถูกคนดูน้อยๆก็ได้ใครจะไปรู้ จริงๆนะถ้าเจ๊คนดูน้อยแล้วแตก3ตัวเจ๊ยอมนะ เจ๊ยอมนะ เอาจริงทุกคนขา ทุกคนกด double click ที่ลิงก์ด้านล่างกลุ่มฟรีลิงก์ด้านล่างได้เลยทุกคนขาถ้าเจ๊คนดูน้อยแล้วแตก3ตัวเจ๊ยอม ไม่เอาแล้วคนดูเยอะไม่เอาแล้ว รู้แล้วว่ามันไม่ค่อย มันดีใจนะตอนที่คนดูเยอะคนดูแสนคนอ่ะ 130,000 130,000 คน หลุด พอคนดูเยอะที่ไรหลุด คนดูไม่ต้องเยอะเจ๊ขอแบบ ขอคุณภาพ อันนี้คือแบบ หรือว่ากูอย่าดังมากเกินอย่าคนดูเยอะเกิน หรือว่ากูต้องอยู่แบบนี้ อะไรแบบเนี้ยเนาะ อ่ะทุกคนให้ทุกคนคิดดิ ตอนคน อ่ะค่ะ ทุกคนค่ะกด double click ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลิงก์ไม่ติด กดเข้ากลุ่มฟรีที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยจริงๆทุกคนไม่ต้องมาดูเจ๊เยอะก็ได้นะ เจ๊ชอบ เอาตรงถ้าคนดูน้อยแล้วฉันแตก3ตัวฉันขอคนดูน้อยนะ ฉันขอให้คนที่ดูฉันน้อยๆนี่ถูกกับฉันพอไม่ต้องหรอกถูกเป็นแสนคน ถูกเป็น 5-6 หมื่นคน เนาะ ไม่ต้องมารู้จักเจนุกเยอะก็ได้เจ๊อยากอยู่แบบเนี้ย เดี๋ยวพอเล่นเลขฉันยากฉันไม่อยากให้ใครซื้อเลขฉันยาก อ่ะเดี๋ยวรอคนนิ่งก่อนแป๊บหนึ่งทุกคนเดี๋ยวเล่าความฝันให้ฟังมา สวัสดีค่ะทุกคนค่ะทุกคนกด double click ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามาจากเจนุกได้เลย ตอนแรกคิดว่าหน้ามัน อ่ะมาโอเคนิ่งแล้ว โอเค ทุกคนจ๋า มาใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมา ไม่ต้องดูเยอะหรอกใครออกก็ออกเลยจริงๆไม่ซีเรียสแล้วไม่อยากคนดูเยอะแล้ว อยากคนดูแบบพอดีพอดีแล้วเขาถูกกับเราพอ ใครอยากออกก็ออก เพราะฉันอยากแตก3ตัว <laughs> หรือว่าเกี่ยววะไม่ทุกคนเจ๊อาจจะคิดอาจจะไม่เกี่ยวหรอกเจ๊ก็พูดไปเรื่อยแหละไม่เกี่ยวหรอกค่ะไม่เกี่ยวมันอาจจะอยู่ที่เลขเจ๊ก็ได้เจ๊อาจจะไม่แม่นอาจจะไม่ได้เก่งแล้วดวงอาจจะไม่ได้มาแล้วก็ได้ไม่เกี่ยวหรอกค่ะคนดูเยอะไม่เยอะเนาะ แต่ก็น่าคิดนะมันก็น่าคิดนะ อ่ะทุกคนค่ะเจ๊อยากจะบอกอ่ะเจ๊ว่ามันนิ่งแล้ว เจ๊ขอบอกนะความฝันที่เจ๊จะเล่าวันนี้เจ๊ยังไม่ได้คาดหวังถึงเลขรัฐบาลนะคะ เจ๊จะเอายังไม่ได้คาดหวังถึงจะไปถึงรัฐบาลนะคะยังไม่ได้แปลว่าฝันวันนี้จะเป็นหวยรัฐบาลเพราะนี่คือยังผ่านมาแค่ 2-3 วันเจ๊คิดว่าเจ๊ยังต้องฝันอีก อันเนี้ย ที่เจ๊มาเล่าเพราะว่า เอาตรงๆนะทุกคนที่ผ่านมา1 เดือนเกือบเดือนที่ผ่านมาเจ๊ไม่ได้ฝันอะไรเลยอะ นอนไม่เคยฝันเลยอยากฝันมากนะ แต่ไม่ฝันทุกคนค่ะเจ๊จะมโนความฝันตัวเองขึ้นมาก็ได้นะแบบว่าทุกคนวันนี้เจ๊ฝันมาทุกคนวันนี้เจ๊ฝันทุกคนวันนี้เจ๊ฝันแต่เจ๊ก็ไม่พูดไง เราไม่เอามโนดีกว่าถ้าเรามโนความฝันขึ้นมาเลขก็ไม่เข้า เจ๊ก็เลยแบบ คือตลอดที่ผ่านมาอะเกือบเดือน ไม่ได้ฝันเลยไม่ได้ฝันเลยทุกคนอันนี้จริงๆนะ พยายามนอนให้ตัวเองฝันสวดมนต์นั่งสมาธิก็ไม่ฝัน ไม่ฝันอะไรเลยทุกคน แต่เจไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะ อันนี้ขอพูดนะใครจะหาว่าเจพูดมากรำคาญก็ได้นะเจอันนี้ขอพูดหน่อย ทุกคนค่ะกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากเจนุใครอยากเข้ากลุ่มฟรีนะคะ คือเจ๊ซื้อผ้าปูที่นอนมาใหม่เว้ยอันนี้คือเท้าความไม่ฟังว่าเจ๊ซื้อผ้าปูที่นอนมาใหม่ก่อนหน้านี้ มันแพงมาก แล้วมันนอนสบายแต่รู้สึกว่าที่นอนอันเนี้ยชอบสะดุ้งตื่นตลอดเวลาเพราะว่า ด้วยความที่มันเป็นผ้าขนเป็ดแล้วมันร้อนชอบตื่นมาตอนกลางคืน แล้วก็หลับไม่สนิทสะดุ้งตื่นตลอดเวลามันเหมือนน่าจะสบายเกินไป แล้วเจ๊ก็เลยแบบ นอนมาเกือบเดือนนะก็ไม่ฝัน ไม่ฝันนอนหมอนอันนี้ก็ไม่นอนหมอนขนเป็ดไม่ฝันเลยมัน นอนหมอนขนเป็ดผ้าห่มขนเป็ดคือดีมากซื้อมา หลายหมื่นอยู่ นะคะอันนี้คือแบบอยากให้รางวัลตัวเองไงปรากฏว่าเฮ้ย ตั้งแต่ซื้อมา อันนี้คือเล่าให้ฟังมาว่าเกี่ยวไหมนะ ตั้งแต่แบบซื้อที่นอนอันนี้มา ไม่ฝันเลยทุกคนมันนอนสบายนะ แต่มันความสบายของมันอะมันสบายเกินไปทุกคนเข้าใจ feel ผ้าห่มขนเป็ดปะ แล้วมันร้อนอะมันอุ่นมากเกินแล้วตอนกลางคืนมันเหงื่อแตกแบบ ก็เลยไม่ฝัน มันสบายเกินไป เจ๊ไม่ฝันเลยเจ๊ก็เลยบอกแม่ อยากเปลี่ยนผ้าปูเป็นแบบเดิม คือเจ๊กับแม่จะช่วยกันเปลี่ยนเพราะว่าที่นอนมันหนักมากนะคะ เจ๊ก็เลยอยากนอนอันเดิมที่เจ๊เคยนอนแล้วฝันและแตก3ตัว มันเป็นสีม่วง ที่นอนแล้วแต่ที่ผ่านมาที่นอนแล้วแบบ ที่นอนอันนั้นน่ะคือมันเป็นที่นอน 6-7 พันนะแต่มันเจ๊รู้สึกว่ามันนอนหลับสนิท ไอ้ที่เคยแตก3ตัวเนี่ยก็นอนที่นอนอันเนี้ยแหละเจ๊ก็เพิ่งมาคิดว่าเกี่ยวปะวะ เพราะตั้งแต่กูมานอนที่นอนในนี้กูยังไม่เคยฝันเลยนี่หว่า กูไม่เคยฝันเลย อ่ะแล้วก็เลยเมื่อคืนบอกว่าแม่ เดี๋ยวเปลี่ยนที่นอนอันไหนหมูอยากคือเจ๊ชื่อลูกหมูนะคะ เจ๊ก็เลยบอกว่าหมูอยากนอนแบบเดิม อยากนอนที่นอนอันเดิม ที่นอนสีม่วง คือมันไม่ได้สบายมากแต่เจ๊นอนหลับสนิท สีม่วงและเจ๊ก็นอน แล้วก็เปลี่ยนหมอนไม่เอานอนหมอนขนเป็ดแล้วคือแบบ บางทีที่นอนแพงไปมันก็ไม่ได้นอนแล้วแบบ เราจะถูกนี่หว่าอะไรเงี้ยเจ๊อาจจะถูกกับนอนที่นอนปกติ แล้วเมื่อคืนฝัน ถอดอะแม่ ปักเพิ่มเหรอแป๊บนึงนะทุกคนจ๋าแป๊บนึงนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเจ๊เล่าให้ฟังเริ่มจะเล่าละ อันนี้คือเท้าความให้ฟังว่าเฮ้ยมันเกี่ยวเปล่าวะ ก่อนหวยออกกลับไปนอนที่เดิม มันเกี่ยวกับผ้าปูอันนี้คือมันนอนสบายเกินจนเจ๊สะดุ้งตื่นเพราะว่ามันร้อนอ่ะด้วยความที่ผ้ามันอุ่น มันอุ่นมากจนเจ๊แบบร้อนเหงื่อแตกแบบตอนนอนอ่ะแล้วหลับแบบหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นอ่ะ เนาะมีส่วนเนาะทุกคนเจ๊อาจจะไม่เหมาะกับที่นอน หลายหมื่นก็ได้เอง กูนอนลำบากมาทั้งชีวิตแล้วก็อยากจะซื้อที่นอนดีๆปรากฏว่าที่นอนดีๆก็ไม่ได้แปลว่าจริงๆนอนสบายนะแต่เจ๊ไม่เคยฝันกับที่นอนอันนี้เลยเว้ย เนาะ เจ๊ไม่เคยฝันเลยเป็นเดือน นอนสบายมาก แต่ไม่เคยฝันกับที่นอนขนเป็ดผ้าขนเป็ด 30,000 กว่าไม่เคยฝัน เจ๊ก็เลยไปกลับไปนอนนะเมื่อคืน ยี่ห้อซิลค่ะแพงอยู่ของ FN อะไอ้ Factory Outlet อะ แพงอยู่ค่ะจริงๆมัน 80,000 เขาลดเหลือ 30,000 ซื้อทั้งผ้าขนเป็ด ทุกคนขาเข้าใจคนทำงานมาเหนื่อยๆป่ะอยากนอนที่มันสบายที่สุด เจ๊ก็ซื้อหมอนขนเป็ด ผ้าห่มขนเป็ด แล้วก็แบบร้อนมันอุ่นเกินจนมันร้อน ก็เลยให้แม่เปลี่ยนยกเซ็ตเปลี่ยนกลับไปนอนธรรมดา ธรรมดาอุ๊ยหลับสนิท กลับมาหลับสนิทแล้วก็หมอนธรรมดาหมอนที่ไม่ใช่ขนเป็ดหมอนเป็นยางพาราธรรมดา ฉันกลับนอนสบายเมื่อคืนฝัน อ่ะทุกคนค่ะเจนุกรบกวนทุกคนกด double click ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามาจากเจนุกพี่เปลี่ยนที่นอนสีแดงรู้สึกดี แพงนะขนเป็ดผ้าห่มขนเป็ดอุ่นมากมันอุ่นจนมันร้อนน่ะพี่คือนุกเป็นคนที่ขี้ร้อนมาก เอาไว้นอนหน้าหนาวถูกต้องค่ะคุณพี่ธมนพันธ์ อ่ะเดี๋ยวเล่าเลยนะอ่ะทุกคนค่ะอาจจะเกี่ยวกันก็ได้ค่ะ แล้วเมื่อคืนหลับเว้ยหลับฝัน แต่เจ๊บอกก่อนนะว่า ฝันที่เจ๊จะเล่าวันนี้เจ๊ยัง ขอพูดก่อนเลยนะ ฝันที่เจ๊จะเล่าเนี่ยคือเจ๊ว่าเจ๊จะไม่ให้รัฐบาลไม่ได้เกี่ยวกับเลขรัฐบาลนะคะ อาจจะลองตามลาวดูตามฮานอยดูวันนี้ คืนเมื่อคืนน่ะเจ๊ฝันว่าพี่ชายของเจ๊อะ พี่ชายเจ๊อะ เหมือนไปยิงใครไม่รู้ ทุกคนขากดคลิกที่ด้านล่างบอกว่ามาจากเจนุกนะคะกดกลุ่มฟรีได้เลยใครอยากเข้ากลุ่มฟรีนะ 11,000 คนนะคะใครจะเข้ากลุ่มฟรี เจนุกขอคนที่เห็นลิงก์นะคะแอดเข้าไปวันนี้เจนุกฝากโฉลกฝากดวงไว้ที่ลิงก์ด้านล่างแล้ว อ่ะคือเมื่อวานอะ เมื่อคืนนอนฝันว่าพี่ชายอะแต่จะเบาๆนะ คือฝันว่าพี่ชายของตัวเองพี่แท้ๆค่ะที่อยู่ด้วยกันทุกวันเนี้ยคือเขาอะ เหมือนไปยิงใครไม่รู้ไว้ทุกคน เหมือนไปยิงใครแล้วแบบ ขนเป็ดเหมาะกับเมืองหนาวแบบต่างประเทศจริงสมฤทัย อ่ะคือเหมือนไปยิงใครไม่รู้ยิงปืนเสียงดังมากเจ๊ก็กลัวมากในฝันแบบ ทุกคนตั้งใจฟังนะเจ๊ก็กลัวมากในฝันแบบ กลัวมากคือเจ๊อะเหมือนไปยิงใครพี่ชายเจ๊อะเหมือนไปยิงไล่ยิงใครก็ไม่รู้ แล้วก็ อันนี้คือเริ่มความฝันแล้วนะ เริ่มความฝันแล้วนะคะ คือพี่ชายเจ๊ไปไล่ยิงใครก็ไม่รู้ตายหมดเลย แล้วเจ๊ก็หลบกระสุนหลบปืนหลบเสียงมันดังมากในฝันนะ เสียงปืนมันดังแบบ มันดังดังมากๆอ่ะ เสียงปืนคือดังมากทุกคนและเจ๊กลัวมากเจ๊ก็หลบตรงนั้นทีอยู่ตรงนี้ทีแล้วปรากฏว่าพี่ชายเจ๊อะโดนตำรวจไล่จับ พี่ชายเจ๊อะ โดนตำรวจตามจับและตำรวจก็ยิงพี่ชายเจ๊ตาย พอยิงตายปุ๊บ พี่ชายเจ๊ตายใช่ป่ะคือก่อนที่จะตายอ่ะตำรวจไล่จับพี่ชายเจ๊แบบ ไล่จับคือแบบเอาตรงเจ๊ฝันเรื่องนี้ทั้งคืนเลยนะ เจ๊ฝันเรื่องนี้ทั้งคืนเลยทุกคนไม่ได้กินเยอะนะคะ ไม่ได้แบบตัวเองกินเยอะเพราะว่าที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปว่าไม่เคยฝันเลย อยู่ดีมาฝันแล้วพี่ชายเจ๊ก็โดนตำรวจไล่จับ ไล่จับไล่จับไล่จับปรากฏว่าตำรวจไปเจอ แล้วพี่ชายเจ๊ก็โดนจับ แล้วก็ โดนยิงโดนตำรวจยิงตาย แล้วพี่ชายเจ๊อะ เหมือนเป็นผีเป็นเหมือนเป็นผีอยู่ในฝันนะ เหมือนเป็นผีอยู่ในฝันคือฝันเพียงพี่ชายแล้วพี่ชายก็ตายในนั้นแล้วเหมือนพี่ชายเขามาเข้าฝันเรา130แต่เจ๊คิดว่าไม่น่าจะมารัฐบาล อ่ะใครอยากรู้อายุพี่ชายเจ๊พิมพ์ว่าอายุ ถ้ารำคาญก็บล็อกค่ะจบบล็อก เพราะว่าฉันเล่าแล้วใครรำคาญก็คนตาย ฝันเกี่ยวกับยิงคนตายทุกคนขอถามหน่อยว่าไม่เห็นเลือด เจ๊ขอถามหน่อยว่าฝันแบบนี้เป็นฝันดีหรือฝันร้ายคะ ขอถามหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวบอกอายุแป๊บนึง ฝันแบบนี้ เป็นฝันดีหรือฝันร้ายคะ อายุพี่ชาย35แต่มันออกไปแล้วคือก็เลยคิดว่า ไม่น่ามารัฐบาลทุกคน เป็นฝันดีปะฝันดีเนาะ โอเคเจ๊จะได้แบบโล่งใจเพราะว่า พี่ชายนั่งอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย พี่ชายเจ๊ยังไม่ตายนะคะ พี่ชายเจ๊ยังไม่ตายนะคะยังนั่งอยู่ตรงนี้อยู่เลย พี่ชายเจ๊อายุ35พี่ชายเจ๊อายุ35แล้วพี่ชายเจ๊ มาบอกเจ๊ว่า พูดอยู่ดีมาพูดในฝันว่า130พูดอย่างนี้นะแต่เราไม่รู้ว่ามาไหมนะทุกคนเจ๊ไม่รู้นะคะเจ๊มาเล่าให้ฟังแบบนี้ อันนี้ใช้วิจารณญาณนะคะเจ๊ไม่รู้นะ คือฝันแบบนี้จริงๆสาบานเลยว่าฝันแบบนี้จริงๆใครจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ พี่ชายเจ๊ ตาย โดนยิง ทุกคนค่ะกดเข้ากลุ่มฟรีที่ลิงก์ด้านล่าง พี่ชายเจ๊เกิด2529อายุ35ปี พอเขาตายปุ๊บเขามาให้หวยเจ๊เลยเขาบอก แล้วในฝันน่ะ ลิงก์มันต่ำและพี่ชายเจ๊ก็บอกว่า130พี่ชายเจ๊พูดเลขนี้ให้ฟัง130พูดอย่างเงี้ย แต่ใจเจ๊คิดว่านะรัฐบาลไม่น่ามาว่ะ มันเป็นเลขที่รัฐบาลไม่น่าออก130อ่ะ ทุกคนคิดว่าปะ130รัฐบาลไม่น่ามา อันนี้จริงๆนะ คือพี่ชายเจ๊บอกว่า พอตายเสร็จแล้ว ปุ๊บพี่ชายเจ๊บอกว่า130แล้วเจ๊ก็ตื่น พี่ชายอายุ35อันนี้เล่าให้ฟังแล้วนะ ฝันแบบมีคนแก่แถวบ้านว่าฝันต่ออายุให้พี่ชายค่ะ เจ๊ว่าเจ๊นะเอาตรง เจ๊ว่านะเจ๊จะลองตามลาวดูวันจันทร์ จะลองตามลาวดูวันจันทร์นะ ทุกคน1305เนาะ ทุกคนเจ๊ว่าเจ๊จะลองตามหวยลาวดูวันจันทร์นี้ เพราะว่าฮานอยมายากปะวะฝันเหมือนกันกับฝันเหมือนมีคนมาบอกวันที่1ออก353มาได้หมดแหละลูกกลมๆอะไรที่เกิดขึ้นได้1306กลับ เจ๊จะลองเล่นหวยลาวดู โอเค เจ๊อะจะลองเล่นหวยลาวดูเมื่อคืน วันจันทร์ทุกคนไม่ต้องบอกใครเยอะนะกลัวหลุดเดี๋ยวหลุดมาฉันก็แบบ มาเดือดร้อนอีกเดี๋ยวก็แบบเจนุกไม่แม่นเลยเจนุกไม่แม่นเลยฉันก็แบบ ฉันก็เฟลนะเว้ยทุกคนอันนี้คือเจ๊ ตั้งใจมาเล่าให้ทุกคนฟัง ฝันใกล้เช้าค่ะ ขอพศเกิด2536พี่ชายเจ๊เกิด2536เอ้ย2529 2529ค่ะ อันนี้เจไม่รู้นะทุกคนขออภัยนะคะ1305 ตื่นตอนเช้าค่ะตื่นตอน ตี 5 6 โมงเนี่ยแหละตื่นมา ถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มอ่ะ เจ๊จะโพสต์หน้าเพจมาลุ้นดาวโจรอ่ะ ตี 4ป่ะวะตี 4 ตี 4 130 พ.ศ.เกิด2529อายุ35เจ๊มาบอกนะทุกคน13035เดี๋ยวเจ๊จะลอง search ในเอ็มไทยดูแต่เจ๊ไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไรวะ คือ เจ๊ต้องพิมพ์ว่าอะไรหรอ ทุกคนค่ะใครเห็นลิงก์ด้านล่างกดเข้ากลุ่มฟรีทีค่ะกลุ่มฟรีที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ เจ๊คิดว่านะเจ๊จะ search ว่าอะไรดีวะ พี่ชายตายเหรอ ฝันว่าพี่ชายตัวเองตาย พิมพ์อะไรดีวะจริงๆพิมพ์ผิดชีวิตเปลี่ยนได้เลยอะ ต้องฝันว่าต้องพิมพ์ว่าแบบ พี่ชายตัวเองตายหรือว่าพี่ชายโดนยิงหรือพี่ชายโดนจับ ฝันว่าพี่ชายถูกยิงตาย พี่ชายถูกยิงแป๊บหนึ่ง พี่ชายถูกยิงตายแป๊บหนึ่งนะทุกคน พี่ชายถูกยิงตาย พี่ชายถูกยิงตาย พี่ชายถูก ยิง พี่ชายถูกยิงตาย เฮ้ย แคป อ่ะทุกคน มันเป็นเลขนี้อ่ะ ทุกคนกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างค่ะกลุ่มฟรีหุยออกไปแล้ว09ยังไงล่ะ หุยยังไงล่ะ หุย ลองตามลาวไหม ตามลาวเนาะ ตามหวยลาวเนาะถ้าเจ search ถูกนะเจว่ามา อายุพี่ชาย35อายุพี่ชาย13513นั่นไงหนูว่าแล้ว09โอ้ก็เนี่ย search ในเอ็มไทยให้ทุกคนเห็นเลย หมดเคราะห์หมดโศกจะมีโชคตามมานะคะอุ้ยสาธุกับคุณพี่ค่ะสาธุเลยอุ้ยไม่ได้ฝันมานานแล้วอยากจะฝันมากนะคะ มาฝันเมื่อคืนแหละจริงๆฝันเมื่อคืนเลยหมาดๆเลยสาบานเลยว่าฝันจริงๆนะคะใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้นะ สาบานเลยว่าเจนุกฝันจริงๆเมื่อคืนฝันแบบนี้นะคะ ฝันว่าพี่ชายตัวเองไล่ยิงคนอื่นแล้วก็โดนตำรวจจับ แล้วสักพักหนึ่งพี่ชายเจนุกโดนตำรวจยิงตาย ยิงตายปุ๊บแล้วพี่ชายเจนุกอะตายแล้วก็มาบอกเลขว่า130ใครเชื่อไม่รู้แล้วแต่ใครจะเชื่อก็เชื่อ เขาฝันอย่างเงี้ย เจ๊ตามเรา เพราะว่าฮานอย มายาก